สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะในสาระคณิตศาสตร์ชั้นปฐมศึกษาปีที่4เรื่องค่าประมาณสอนโดยครูพัชลพ,พรสุภเดอร์นักเรียนรู้จักไหมคะว่าค่าประมาณคืออะไรนะคะเรามาเรียนรู้ค่าประมาณกันเลยนะคะเริ่มจากค่าประมาณเต็ม10ก่อนนักเรียนรู้จักไหมคะว่าจำนวนเต็มส0 จำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มพันคืออะไรนะนะคะเรานักเรียนมาดูจํานวนพวกนี้กันนะคะเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะอ่านพร้อมครูเลยนะคะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิเก้าิบสิบสิบสิบอ็ดสิบสิบสองสิบ 1 30หรือที่เราอ่านว่า100 110 120 130นะคะเหล่านี้เขาเรียกว่าจํานวนเต็ม10นะคะนักเรียนมาดูตัวต่อไปเลยค่ะอ่านพร้อมครูเลยนะคะ100 200 300 400 500 600 700 800 900เท่าไหร่คะ900แล้วเท่าไหรคะสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองร้อยหรือที่เราอ่านกันว่าหนึ่งพั0หนึ0งพั0หนะคะเหล่านี้ร้วนเป็นจำนวนเต็มร้อนะคะ นักเรียนมาดูจํานวนต่อไปเลยนะคะมาดูต่อเลยอ่านพร้อมคุณครูนะคะ1นึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพั0หกพ0นะคะตัวต่อไปนะคะอ่านว่าอะไรคะอ่านว่าเท่าไหร่คะสิบพันสิบเดพัน สิบสอพันะคะหรือที่เราอ่านว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งมื่นหนพหนึ่งสองพนะคะเหล่านี้ล้วนเป็นจํานวนเต็มพันนะคะมาดูสิคะว่ายกตัวอย่างค่าประมาณจํานวนเต็ม10ก่อนนะคะนักเรียนดูจํานวนนี้นะเจสิบแปนะคะเจสิบแปด อยู่ระหว่างเต็ม10ใดนะคะอยู่ระหว่างเต็ม10ใดถ้านักเรียนเห็น78นักเรียนต้องคิดก่อนว่า78เนี้ยอยู่ระหว่างเต็ม10ใดก็คืออยู่ระหว่างเต็ม7 0กับ80นะคะ78อยู่ระหว่าง7 0กับ80นะคะโดยกึ่งกลางของ70กับ80คือ 75นะคะทีนี้นักเรียนลองมาดูสิคะว่า75อยู่กึ่งกลาง78นี้อยู่ใกล้70หรือ80อ่ะคิดดูสิคะ78อยู่ใกล้กับ80นะคะดังนั้นค่าประมาณจํานวนเต็ม10ของ78คือเท่าไหร่คะคือ80นะคะ เรามาดูค่าประมาณจำนวนเต็มสิบต่อไปกันเลยนะคะอ่าดูข้อนี้นะจำนวนสอง้อยสี่สิบสองนะคะอันดับแรกนักเรียนดูสิคะว่าสอง้อยสี่สิบสองอยู่ระหว่างเต็มสิบใดนักเรียนสังเกตที่หลักสิบนะคะหลักสิบคือเลขสี่สี่สิบสองนะคะส สองร้อยสี่สิบสองจำนวนเต็มสิบนี้จะอยู่ระหว240่างสองร้อยสี่สิบกับสองร้อยห้าสิบนะคะกึ่งกลางของสองร้อยสี่สิบกับสองร้อยห้าสิบคือสองร้อยสี่สิบห้านักเรียนสังเกตดูสิคะว่าสองร้อยสี่สิบสองอยู่ระหว่างสองร้อยสี่สิบกับสองร้อยห้าสิบนะคะ กึ่งกลางของ240กับ250คือ245ทีนี้นักเรียนลองมาสังเกตดูสิคะว่า242อยู่ใกล้จำนวนใดอ้าวสองจะอยู่ใกล้สอกับ240ใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณของจำนวน242 คือ240นะคะอ่านักเรียนลองมาดูตัวเลขถัดไปเลยนะคะยังอยู่ในค่าประมาณเต็ม10อยู่นะคะจำนวนต่อไปคือ998อยนะคะอยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10ใดนักเรียนลองคิดสิดูที่หลัก10บนะคะหลัก10บคือเลข9 98 ทีนี้นักเรียนลงมาดูสิคะว่า998อยู่ระหว่างจำนวนใดดูนะคะ998อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10คือ990นะคะจำนวนถัดไปอีกนะคะก็คือ1,000นะคะนักเรียนสังเกตสิคะว่ากึ่งกลางของ990กับ1,000คือ 995า้าใช่ไหมคะ,ะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า9 9 8เส9 8นี้ยอยู่ใกล้990หรืออยู่ใกล้1,000อยู่ใกล้1,000นะคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็ม10ของ998คือ1,000นนะคะอ้าว นักเรียนไปต่อเลยนะคะเรามาดูจำนวนต่อไปฝึกไปเรื่อยๆลูกค่าประมาณเต็มสิบนะคะสามพันสี่ร้อยยี่สิบห้านักเรียนดูจำนวนเต็มสิบนะคะจำนวนเต็มสิบคือสองยี่สิบห้านี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูสิคะว่าสังเกตดูสิคะว่าสามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า อยู่ระหว่างเต็มสิบใดะะ3,425ก็จะอยู่ระหว่างเต็มสิบของจำนวน3,420กับ3,430ทีนี้นักเรียนดูนะคะกึ่งกลางของระหว่าง3,420กับ3,430คือ3,425 นะคะทีนี้โจทย์เขาให้มา3,425มันอยู่กึ่งกลางพอดีเลยนะคะเราก็มีข้อตกลงในกรณีนี้เราจะมีข้อตกลงกันว่าถ้าจำนวนตัวเลขนั้นอยู่กึ่งกลางเราจะประมาณไปเป็นจำนวนเต็ม10ที่มากกว่านะคะ,ะนักเรียนดูนะคะ อันนี้อยู่กึ่งกลางนะคะพอดีเลยนะคะเราก็จะประมาณจำนวนนี้ใกล้กับจำนวนที่มากกว่านะคะดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ3425คือ3430นะคะ อันนี้ถ้าอยู่กึ่งกลางนักเรียนจำเอาไว้นะคะว่าเรามีข้อตกลงกันไว้ว่าถ้าจำนวนตัวเลขอยู่กึ่งกลางพอดีเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบที่มากกว่านะคะเรามาดูต่อไปนะคะ,ะนักเรียนลองมาฝึกทำกันนะคะจำนวนแรกที่นักเรียนจะลองฝึกกันนะคะเตรียมกระดาษดินสอไว้เลยนะคะกระดาษดินสอรพร้อมสี่สิบห้า ถ้านักเรียนยังนึกภาพไม่ออกให้นักเรียนเขียนเส้นจำนวนที่นักเรียนเตรียมกระดาษเอาไว้เลยค่ะ45จะเป็นอันดับแรกที่นักเรียนจะต้องคิดนะคะนักเรียนลองคิดดูสิคะว่า45อยู่ระหว่างเต็ม1ิใดนะคะ45อยู่ระหว่างเต็ม10ใดเนาะคิดได้ยังเขียนเส้นจำนวนเลยลูกนะคะ45บอยู่ระหว่าง สี่สิบกับห้าสิบใช่ไหมคะแล้วกึ่งกลางของสี่สิบกับห้าสิบก็คือสี่ิบห้าพอดีเลยนะคะตามข้อตกลงเอาไว้ว่าถ้าอยู่กึ่งกลางพอดีเราจะประมาณเต็มสิบไปที่ที่อะไรคะที่มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าจึงมีค่าประมาณอยู่ที่เท่าไหร่คะ นักเรียนคิดได้ยังคะอ้าวอยู่ที่ห้าสิบนะคะใครคิดได้แล้วเก่งมากลูกเรามาดูข้อต่อไปเลยข้อต่อไปนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบสองอ่านักเรียนดูนะคะเขียนเส้นจำนวนเลยลูกเขียนเส้นจำนวนเลยเจ็ดร้อยห้าสิบสองอยู่ระหว่างเต็มสิบใดคะคิดได้ยังคะ 752ก็จะอยู่กึ่งกลางของจำนวนเต็ม10คือ750กับ760นะคะแต่จำนวนกึ่งกลางก็คือ755นะคะเพราะฉะนั้นจำนวน752เนี้ยอยู่ข้างน้อยกว่าหรือมากกว่ากึ่งกลางคะ อยู่ข้างมากกว่าใช่ไหมใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเจ็ด้อยห้าสิบสองอยู่ข้างน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นเจ็ด้อยห้าสิบสองจึงมีค่าประมาณเต็มสิบอยู่ที่อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่เจ็ด้อยห้าสิบนะคะเก่งมากนะคะนักเรียนเรามาดูข้อต่อไปดีกว่าข้อต่อไปนะคะ จำนวนต่อไปคือ906ถ้านักเรียนเ,เขียนเส้นจํานวนเลย906อยู่ระหว่างจํานวนเต็ม10คือ900กับ910ใช่ไหมคะกึ่งกลางของ900กับ910คือ905ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น906 นั้นอยู่มากกว่ากึ่งกลางใช่ไหมคะหรืออยู่น้อยกว่าอ่นักเรียนดูสิคะอยู่มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็ม10ของ9ก้คือเท่าไหร่คะคือ9ก0ารนะคะโอ้เก่งมากเลยนักเรียนทีนี้นักเรียนลองไปฝึกดูนะคะ เด็กๆใช้เทคนิคการหาค่าประมาณเต็ม10ดังนี้นะคะอ่านักเรียนลองดูนะในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ให้พิจารณาว่าจํานวนนั้นอยู่ระหว่างจํานวนเต็ม10ใดและจํานวนนั้นอยู่ใกล้จํานวนเต็มสิใดมากกว่าให้ประมาณเป็นจํานวนเต็มสิบนั้น หากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มสิบทั้งสองให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบที่มากกว่านะคะอันนี้นักเรียนจำบทสรุปอันนี้ไว้ให้ได้แล้วนักเรียนก็ลองไปฝึกทำนะคะวันนี้เราก็จบการเรียนการสอนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มสิบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ